สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเป็นช่องอาจารย์ตัว Channel นะคะ วันนี้นะคะมาเปิดโอกาสให้กับนะคะตัวเองแล้วก็คนที่เขาเรียกว่าหารายได้เสริมนะคะอาจารย์ปิ่นโตมีนะคะธุรกิจเล็กๆของอาจารย์ตัวเองคือ ธุรกิจนะคะที่เป็นคุกกี้คลีนนะคะคือใช้หญ้าหวานแทนน้ำตาลฉะนั้นคนที่เขาเรียกว่ารักสุขภาพนะคะแล้วก็ดูแลตัวเองนะคะก็สามารถที่จะมากินคุกกี้คลีนของอาจารย์ปิ่นโตได้นะคะในแพ็คนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะมีทั้งหมด5ซองแล้วก็มีเป็นแบบกล่องด้วยนะคะก็แล้วแต่ว่าลูกค้าชอบแบบไหนนะคะแบบถุงก็จะมี5แบบกล่องก็จะมี10นะคะอันนี้คือเปิดรับตัวแทนสำหรับคนที่อยากเพิ่มอาชีพนะคะก็เอาไปขายได้นะคะจะเป็นกลุ่มลูกค้าสุขภาพนะคะที่รักสุขภาพตัวเองหรือว่าควบคุมน้ำหนักควบคุมน้ำตาลอยู่ฉะนั้นใครที่ว่างงานหรืออยู่บ้านนะคะอยากหารายได้เข้ามาชิลๆนะคะการตรงนี้คือเป็นการที่เราเอารูปนะคะมาสมัครก่อนนะคะมีค่าสมัคร50 บาทนะคะแล้วก็เอารูปนะคะในกลุ่มไลน์ไปโพสต์ได้พอมีออเดอร์ปุ๊บนะคะก็มาแชทบอกนะคะแล้วก็ทางทีมอาจารย์ปิ่นโตก็จะส่งสินค้าไปให้กับลูกค้านะคะส่วนกำไรคุณก็หักเก็บไว้นะคะจะเป็นลักษณะ dropship ฉะนั้นคุณไม่ต้องสต็อกสินค้าเลยค่ะแต่เพียงแค่คุณขยันนะคะทำการตลาดบนโลกออนไลน์นะคะแล้วก็ในสินค้าของอาจารย์ปิ่นโตก็จะมีคุกกี้คลีนแล้วก็จะมีนะคะอันนึงคือ กล้วยคลีนนะคะก็คือเป็นกล้วยอบน้ำไม่นะคะเรียบร้อยมีแบบแบนแล้วก็แบบกลมด้วยนะคะฉะนั้นแพ็กเกจนี้ก็จะมีราคาอยู่นะคะขายปลีกอยู่ที่100 บาทนะคะแต่ก็จะเป็นโลโก้ของมาลินนะคะ563 Shop นะคะฉะนั้นก็จะเป็นแบรนด์ของจามิโตเช่นกันก็ รับตัวแทนคุกกี้คลีนสามารถขายกล้วยเพิ่มได้อีกนะคะก็ลองนะคะใครที่สนใจเนาะที่ชอบอะไรที่เป็นคลีนธรรมชาติสุขภาพก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะคะเป็นตัวแทนของจารย์ปิ่นโตได้นะคะส่วนการโพสต์รูปต่างๆก็จะมีแนะนำมีสอนไปแต่ขยันในการที่เขาเรียกว่าลงคอนเทนต์นะคะลงข้อมูลนะคะอาจจะเป็นภาพนิ่งเป็นคลิปต่างๆนะคะทำให้นะคะแล้วก็สามารถไปขายได้นะคะลองดูค่ะหรือบางคนอยากจะมาสร้างแบรนด์ของตัวเองอาจารย์ปิ่นโตก็รับผลิตอันนี้นะคะแล้วก็ติดแบรนด์ให้กับลูกค้าเช่นกันทั้ง2อันเลยนะคะใครที่อยากเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะสามารถนะคะมาติดต่อได้แล้วก็รับผลิตแล้วก็ติดแบรนด์ให้เช่นกันนะคะตรงนั้นเนาะก็อันนี้ฝากสำหรับคนที่กำลังเริ่มต้นธุรกิจนะคะหรือกำลังหารายได้เสริมแล้วก็ไม่รู้จะทำอะไรดีเริ่มยังไงดีนะคะเข้ามาตรงนี้ได้นะคะส่วนการที่เริ่มธุรกิจที่เป็นอันนี้นะคะก็จะมีขั้นต่ำอยู่นะคะตรงนั้นก็เข้ามาติดต่อนะคะสอบถามได้นะคะอาจารย์ปิ่นโตยินดีกับทีมอาจารย์ปิ่นโตยินดีทุกคนนะคะก็ติดต่อมาที่นะคะ เพจก็ได้ค่ะเป็นมาลีนนะคะ563 Shop นะคะตรงนั้นแล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันในช่องแชทก็จะมีทีมแต่งตัวเข้าไปตอบนะคะข้อมูลต่างๆให้ทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ